ครับมาดูประสิทธิภาพน้ำยาฮิปโปของผมนะครับ นี่นะครับดูครับ เริ่มเอาชิ้นไหนดีวะ เอาชิ้นนี้นะครับมา มาดูประสิทธิภาพของมันกันครับจากเหลืองๆดำๆนะ
ขาวๆสีด้วยสีด้วย ตัดสีได้ด้วยครับ
สีก็ใช้ได้ครับ ทิ้งไว้สิบถึงยี่สิบวินะครับ นี่ไม่ต้องทิ้งมันก็เริ่มหลุดแล้วครับผมคราบนะ น้ำยาตัวนี้ของผมขายอยู่ที่ขวดละสองร้อยห้าสิบบาทครับ ซื้อสองขวดพิเศษเลยสี่ร้อยห้าสิบ นี่ครับตัวแรงครับ หลุดหมดครับคราบดำๆคราบหมองคล้ำ หลุดหมด อันนี้คราบอะไรไม่รู้ สีหัวรถตอนนี้เริ่มเหลืองแล้วครับรถสายลุยครับทีมนี้พลอยชนก นี่ครับน้ำยาของเรา สวยงามครับผม มาครับเดี๋ยวเราจะใช้น้ำเปล่าล้างครับผม พี่ขอใส่ยางแป๊บหนึ่งนะ นี่ครับ ดูครับผม ความแตกต่าง เงาวิ้งเลยครับนี่ ไม่มีคนถูให้ลำบากเราอยู่ นี่ครับสังเกตความแตกต่างได้เลยจะเป็น layer เลยครับความสว่าง ใครสนใจสั่งได้ครับขวดละสองร้อยห้าสิบบาทครับส่งฟรีครับผม มีเก็บเงินปลายทางครับ